ตอนนี้เราอยู่สถานีเอลลิงเกน เรากำลังจะเดินไปโรงเรียนภาษาไปทดสอบภาษานะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่เจ็ด ธันวาคม ใช่ปะ เอ๊ะหรือไม่ใช่ หรือว่าแปดอ๋อ แล้วคือเมื่อกี้ในสถานีรถไฟใต้ดินน่ะ มีคนทะเลาะกันเสียงดังมากเลย มีคนผิวสีอ่ะทะเลาะกับคนแก่ เสียงดังมากๆน่ากลัว แล้วก็ คือโค้ชบอกว่าเดินห้านาทีจริงๆเดินสิบห้านาทีเอาว่าเราไปถึงสายแน่นอน คือเขาต้องจำเวลาผิดแล้วอ่ะ ไปด้วย รถไฟเอ๊ะไม่ใช่ไปด้วยรถยนต์กับ ไปด้วย การเดินแน่นอน มันแปลกๆนะทาง อืม ทำไมให้เราข้ามฝั่งนี้ล่ะ จริงๆเดินไปฝั่งนู้นมันใกล้กว่าไหมเนี่ย งง เอาใหม่ เดินไปละ โอ้ย เดินขึ้นเดินลงเหนื่อยนะเนี่ย แล้วเราจะไปขึ้นลิฟต์แล้วแต่เราขี้เกียจเดินกัน Google ประหลาด อืม นี่ฝั่งโน้น ก็มันแบบ เออ ดูแผนที่ดิ นะ อืม อืม Yeah, it's okay. อืมแล้วก็ จากความน่าจะเป็นแล้ว ไม่ควรจะไกลขนาดนี้เราก็แค่ไม่กี่ เมตรเราต้องเดินเป็นโล อีกจริงๆเรา มีนัดตอนเที่ยงตอนนี้สิบเอ็ดโมงห้าสิบสามอะ เราจะทันได้ไงเนี่ย แต่เวลานี้เราไม่ได้เลือกเองนะหัวเป็นคนช่วยเราเลือกมา ว่า มันน่าจะทัน เหนื่อยอ่ะ ดู จุดจอดจักรยาน หรือว่า เออจุดจอดจริงๆ ไม่ได้ขายใช่ไหม เยอะมากเลย จริงๆเราไม่ควรจะแวะข้างทางใช่ไหม ใช่ใช่เราไม่ควรจะแวะเราต้องรีบไปก่อน อืม โอ้เนี่ยสี่นาทีเอง ดู Google พาเราอ้อมไปเฉยเลยงงเลยน่ะ อืมดีนะแบบเราดูแผนที่แล้วเพราะว่ามัน ไม่ต้องไปตรงนู้น อืม น่าจะทางนี้ ไม่น่าจะผิดอ๋อ ไฟเขียวลืมดูไฟเลย เห็นคนเขาเดินข้ามมา ก็เดินด้วย อืม อืม จากเส้นทางแล้ว เอ๋ อืม ไปทางนี้ เอ้ย ทางมันเป็นหลุมอะ ตกใจ เข้าไปผ่านในห้างดีป่ะ ไหนๆก็ เออเข้าไป ดีไหมนะ มันจะดีหรือเปล่านะ เข้าไปหน่อยนึงแล้วกัน อ๋อ น่าจะออกทางซ้าย ซ้ายข้างหน้านี้แหละ อโปโชเคอโปเชเค แปลว่า ร้าน ขายยา อ๋อไม่มีใครเปิดประตูให้เราเว้ย อืมเปิดเองนะคะ อืม อืมเดี๋ยวขอดูแผนที่แป๊บนึง อืม น่าจะ ข้ามถนนข้างหน้านั้น เมื่อวานนี้เราน่าจะขึ้นไปข้างบนนั้นมาแล้วตรงที่มันเป็น เอ่อทุ่งหญ้าเขียวๆเหมือนนาขั้นบันได ร้านขายยาเยอะมากเลย S and N D M A เขาบอกว่ามีพิมพ์พิมพ์ไพมาร์ไพมาร์คือร้านขายของถูกๆเรา เราไม่ได้เข้าไป ตรงนี้เราข้ามได้หรือเปล่า ไม่เห็นมีไฟจราจรไม่ทันนะอีกแล้ว นะก็จะมา เคาะตรงนี้ อย่างนี้ กดเข้าไป แล้วก็ถูกทางก็ ยังยังไม่ไฟเขียว รอก่อน รออยู่ตรงนี้ไฟเขียวละไป เดินต่อไป อีกสามนาทีสองร้อยยี่สิบเมตร น่าจะไปถึงบ่ายโมงพอดี อือฮึ โอ้ยชอบความยืดหยุ่น ของรถบัส จังเลยดูมีข้อต่อ เหมือนกับรถไฟ โอ้โห อืม ตกทางไหมเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว หมุนกันนะ ถูก เอ๊ะ เอ๊ะถูก อืม ภาพยังชัดดีอยู่ อีกหนึ่งนาทีจะเที่ยงแล้ว หกสิบเมตรเลี้ยวขวา โหดูดีกว่ามันจะบอกทางอ่ะเราต้องดูทางด้วย ด้วยพิกัดตัวเอง มาตลอดเลย อืมเหมือนจะเห็นแล้วอ่ะเฮ้ยเจอแล้ว ทางนี้เอง อยู่ข้างหน้าทางขวามือ โรงเรียนของเรา เหนื่อยอ่ะ อืม อืม เอ้ยมาถึงตรงเวลาเป๊ะเลย เที่ยง อาจจะเลทสักหนึ่งนาที ถึงสองนาที โอเค รถไม่มี ถึงโรงเรียนแล้ว Have a nice day เอ้ยใช่นี่ปะ หึไม่ใช่ ตรงไหนอะอ่ะเข้าใจผิด นี่เดี๋ยว หึ อืมใช่ไหม อ๋อผิดอะ เข้าใจผิดนิดนึง ตรงนี้ อืม ถูกตรงนี้อะ ทางแปลกๆอะ ทำไม ไม่เห็นเหมือนมีโรงเรียนตรงนี้ ยี่สิบเมตร อืม หันขวาเหรอ อ่ะฮะ ใช่ปะ รถไม่มี ใช่ที่นี่ไหมเนี่ย อืม อืม มันน่าจะอยู่ ตรงไหน ไปถามทางดีกว่า ฮัลโหล ฮัลโหล มาถึงโรงเรียนแล้วค่ะ นี่คือห้องเรียนของเรา จะได้เปิดเรียนแค่วันนี้วันเดียวด้วย แล้วก็จะล็อกดาวน์ นี่คือวันแรกที่มาเรียน และ วันสุดท้ายหรือเปล่า นี่มีขนมให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกระดานไว้บอร์ดอยู่ตรงนี้ ห้องเรียนนี้มีสองคน นะ มันเป็นกลุ่ม private แล้วก็ นี่ อันนี้โต๊ะเรียนของเรา แล้วก็ นี่ฮัลโหล นี่อาจารย์เรา